สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลแม็ก กับรถที่จะมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ใช้ดีมีแต่รวยนั่นคือเจ้า Spark 1.9 S คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายนอกภายในมีอะไรบ้างกับเจ้า Spark 1.9 S คันนี้ เริ่มกันที่ภายนอกก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นแบบ Multi-Reflector นะครับ กระจังหน้าสีเทาพร้อมโลโก้ Isuzu ที่เป็นโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นกันชนสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ในรุ่น S ขึ้นไปนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ตามมาด้านนี้ครับ มาดูกัน ในส่วนของล้อนะครับ standard จะเป็นล้อกระทะขนาด 15 นิ้ว standard แบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวรมดำด้านข้างตัวรถนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ กว้างขวางโทนสีดำเท่ๆแบบนี้เลย อุปกรณ์มีให้ใช้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ CD MP3 เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับ 6 speed มาตรวัดนะครับ เป็นมาตรวัดแบบตัว LDA เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม พร้อมระบบความปลอดภัย Airbag และ ABS มีให้พร้อมเลย ที่สำคัญเบาะเป็นเบาะ หนังไวนิลนะครับ ไม่สกปรกไม่ขาดง่ายนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลย ในส่วนของด้านท้ายนะครับ จะมีไฟท้ายแบบ multi-reflector เช่นกันนะครับ แล้วก็กระบะของเราที่กว้างที่สุดนะครับ เน้นการใช้งานบรรทุกได้ดีที่สุดของในรุ่นกระบะตอนเดียวนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งพร้อมกระบะ liner มีให้ครบเรียบร้อยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Spark 1.9 S รุ่นนี้ที่ผมแนะนำให้ เจ้าตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 572,000 บาทเท่านั้น ทางผมจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าอยู่ที่ 19,000 บาท ออกรถได้เลย แล้วส่งอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ 84 งวด ของแถมจัดหนักจัดเต็มให้ตามสไตล์อีซูซุซอแสงมงคลโลจนะเซลแม็กไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อมาตามเบอร์ผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0898442441 นะครับ ผมกับเจ้า Spark 1.9S คันนี้ ขอ bye bye ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาดูกันว่าเป็นรุ่นไหน รถแต่งแบบไหนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ